สวัสดีค่ะ อยู่กับสมอนชาแนลนะคะ
เอาอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เอ่ออยู่ตรง
อยู่ตรงนั้นแหละ
ย้อนไหมมันย้อนไหม
นั้นเหรอ
ไหนไหนยายสมอน
โอเคตรงนี้สวยตรงนี้นี่นะกล้องมาใหม่แบบนี้เด้อ
โอ้จะจะจะโอ้โหดู อ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ค่อยถึงงาม
อ๋อ
เสือ
นี่
เกิด
พาไปนะ
นะคะ
อะไรขึ้นกับยายสมอนนะ
ครับ นะตอนนี้ก็
เอ่อป้
เราต้องมาสัมภาษณ์พิ
มา
า
เศษนะคะ
อยู่ที่วัดป่าห้วยบงบ้านสรศรีนะครับ
ป้ากับลุงนะคะเมื่อกี้นะคะ
เอาเอาอีกแล้วจะเอา
เมื่อกี้
ก็กล้อง
นะยายสมร
มุมไหนกันแน่เนี่ย
ตรงนี้แหละกล้องยายชัดมองลงกล้องให้ยาย
ไปนั่งทานข้าวตอนพักเที่ยงนะกับ คุณลุ
โอ้โ
ด้วยว่าพ้นหัวยายไหม
งคุณป้าเนาะนะครับ
ห
นะแล้วก็ก็นะคุณลุง
พ้นหัวยายไหม
อ่ะ
ถามว่าอะไร
เออเอา
คุณลุงกับป้าบอกว่า
ยืนนิ่ง
อ่า มึน บอกว่าเสือเสืออะไรนะ เสือบอกว่ายังไง ยายสมองก็มึนเหมือนเดิมเสือยังยังเอาอยู่เนาะยายป้าบอก มีเสือคนเดียวที่เอายายอยู่ ทีนี้ป้าก็พูดบอกว่า
ๆ อืม
เอ่อ
โอ้ยน้ำ
พูดยังไง ป้าก็ ป้าสมรก็มึนเหมือนเดิม
อืม
อืม
ทำให้ป้าปวดหัวมากกว่าเดิม
อืม
ป้าต้องเสียเงินซื้อยามากิน
เอา
อืม
ป้าปวดหัวเป็นไมเกรน
แล้วพี่น้อง
อืม
ขึ้น
เออ
อืม
เพราะว่าป้าสมรมึน
แม่เพียรมามาถ่ายดิ มาถ่ายด้วยกันไหม
เออป้าสมรมึนป้าก็เลยปวดหัว ป้าก็เลยต้องเสียเงินซื้อยามากินยายก็เลย
โอ
อืม
พูดอย่างนี้
้โอ้โอ้
เสร็จทีนี้ป้าก็บอก
โอ้ เออ
มึนจริงๆนะเจ้าเนี่ย
เออ
วัดนาทีก็พูดเสริมขึ้นมาอีก
เออ
ยายก็บอกว่าอ๋อเสียพับไปก็เปลี่ยนชื่อยายแล้วค่ะ เปลี่ยนว่าอะไร เปลี่ยนว่าสมุน
สมึน
บอกให้เปลี่ยนชื่อช่องสบึนชาแนลนานแล้ว
อ๋อ เอ่อเสือพับไปเปลี่ยนให้แล้วค่ะ คุณลุงคุณป้า เปลี่ยนว่าอะไรยายสมอนเปลี่ยนว่ายายสมอนสมึนผมก็เลยว่าอย่างนี้ผมก็เลยพูดเยอะ อ่าที่นี่พี่อะไรนะพี่อนุวัฒน์ก็เลยถามว่า
เออ
แกผัดนั่นผัดนู่นผัดนี่ ว่าจะส่งแกกลับบ้าน แกก็บอกว่าวันที่ยี่สิบลุงเสร็จคดีก่อนค่อยไป
โอ
แก้ ก็บอกว่าถ้าเสร็จคดีอีก เดี๋ยวก็ว่าวัดดอนสวรรค์เขาจะมีฉลองอีก แกก็จะไปอีกหรือเปล่ามึนเจ้าแถไปเรื่อย บอกว่าไม่ยอมไปกลับบ้านสักที
เออเออ
เสร็จที่นี่ยายก็เลยบอกว่า เอาก็รักลุงรักป้าไงนานอีกแล้วรักลุงรักป้า
อืม
พอรักลุงรักป้าไม่ได้ไปจักเทือผมว่าอ่าถ้าถ้าไปทำประตูให้แล้ว
เออ
หลังจากวันที่ยี่สิบผมจะพาไปแล้วนะ
เออ เออ
ไม่รอแล้วว่านั่นเดี๋ยวจะอยู่ถึงวัดวัดสวรรค์อีก
เออเออเออ โอ้ จะส่งยายสมอนกลับสุรินทร์แล้ว
ทำประตูอะไร FC ยังไม่รู้เรื่องทำประตู
จะจะ
ทำประตู
อะไร
ทำประตูอะไร
รั้วเลยที่นี่ลุงก็เลยถามว่าทำเสร็จขังใส่กุญแจไว้เลย
อ๋อ
อืมแมน
แกบอกว่า ถ้าแกเป็นอะไรไป แกไม่อืดหรอกมันแห้ง
เออ
ลุงพูดบอกยายแบบนี้
อ๋อ ก็คือ
ถ้าเป็นอะไรไปในบ้าน
ทำประตูเสร็จแล้วขังยาย
อืม
เออ
สมอนไว้ในห้อง
ขังยาสมองไป
ไว้ใน บ้านไม่ต้องให้แก
คือตอนเนี้
คือไม่
มา
ยบ้าน
อืด
ไม่อืดมันแห้ง
แห้ง
คือตอนนี้บ้านยายสมอนอะไม่มีรั้วบ้าน
มันแห้งไปเลย
โอ้โ
ประตูพังรั้ว
ประตู
ห
พัง
พังยายเอา
อืม
อ่า
ไม้ไผ่กั้นไว้
แกทำไว้กี่ปีแล้วอันนั้นอ่ะ
เออเออ
เอ่อสองปีแล้ว
เป็นรั้วไม้ไผ่ซึ่งไม้ไผ่มันผุพังไปตามกาล
มันผุพังยาย
โอ
เวลาหมดแล้ว
ก็ถ้าถ้ายายอยู่ยายก็ได้เปลี่ยนใช่ไหมที่นี่ยายไม่ได้เปลี่ยนมันก็
้ อืม จ้ะ
ช่วงนี้เขาไม่ไม่ได้ขายต้นใบไผ่
อืม
ก็ไม่มีเวลาไปซื้อเขาก็ไม่ค่อยขายแพงหรอกสามสามลำร้อยหนึ่งก็ได้พอดีหน้าบ้าน แต่เสร็จที่นี่ช่วงนี้มันไม่ได้ไปทำก็วัวมันก็เดินเข้าไปในข้างในบ้าน
วัวเดินเข้าไปในบ้าน
ใช่มันก็
วัวของชาวบ้านของคนอื่น
กลัวชาวบ้านหลง
เอา
เดินเข้าบ้านยายสมอนได้ส
ทาง
โอ้โ
บาย เพราะไม่มีรั้ว
อ่าถ้าถ้า
ห
ไงไม่มีประตู
ถ้ายายจอดรถอยู่มันก็ไปชนรถไง
อืม
เวลาเรานอนยังไม่ตื่นน่ะ มันก็อันตราย
จะกลับบ้านด่วน ไปทำรั้ว
แกก็เลยบอกว่า อ่าหลังวันที่ยี่สิบนี้ต้องส่งยายแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตะเตลิดถึงวัดดอนสวรรค์ไปวัดอะไรนะ
โอ้วันที่หลังวันที่ยี่สิบส่งยายแล้ว โอ้ใส่บ่ายสีด้วยใช่ไหม
วัดบ้านผือนะ
มีการผูกข้อมือข้อไม้ด้วย
ใช่ ใช่ก็
คือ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 ไปแล้วไม่กลับใช่ไหมคะ
มาได้ป้าบอกว่ามาได
ก็มาตามโอกาสเหมาะสมอืม
อ้๋อมาตามโอกาสเหมาะสม
ส่งห้ามแกไม่ได้หรอกลุงบอกห้ามแกไม่ได้ว่า
อืม
ห้าม
จ้ะ
ส่งแล้วว่าไม่กลับมามึนห้ามแกไม่ได้หรอกลุงมันป้าแกมึนแล้ว
ยากเพราะแกมึน อืม
เดี๋ยวค่อยเสียเงินไปซื้อยามากินป้าแตนก็เลยว่าอย่างนี้ อ่า
เออ
ป้าแตนต้องไปเสียเงินซื้อยาพาราอีกแล้วเพราะว่าป้าสมรมึน
เออเออเออ เออ
พูดอะไรก็ไม่โกรธกับใคร ไม่เกลียดกับใครไม่ทะเลาะกับใคร
อ่า ค่ะ อ่ะ
แต่มึนเฮ็ดให้ป้าปวดหัวหลายกว่าเก่า
อืม ค่ะ หลังหลังหลังลงขึ้นศาลแน่นอนเนาะ
ป้าก็เลย ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
เพราะว่าพี่อนุวัฒน์พูดแล้วเมื่อกี้
หลังจบหลังจบนะคะ วันที่ยี่สิบ
เห็น
ยายสมรก็จะเดินทาง
แต่ว่าถ้า
เห็นบอกว่าจะไปค้างคืนที่สุรินทร์หนึ่งคืนด้วยนะ
เนาะ โอ
ไปค้างคืนด้วย
เพราะมันต้อง
้
นะคะไปนอนไปทำรั้วบ้านต้องใช้
ทำรั้วบ้านมันต้องใช้เวลาครึ่งวันอ่ะอย่างน้อย
โอ
เวลา
อ่า
YouTube จะไปทุกช่องก็ได้
้ โอ
แล้วยายสมรก็จะไปติดต่อที่พักไว้ให้
้ยใครจะตามยายสมรไป ยายสมรออกค่าน้ำมันให้เขาบอก
ฮะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องคุยกับ
ไปทำไม ไปทำไมอะ
อ๋อไปส่งยายกลับบ้านไง
ไปช่วยทำรั้ว
โอ้ไปส่งยายสมรกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ไปช่วยทำรั้วด้วย
อุ้ย
เพราะว่าไปช่วยทำรั้วด้วยไปเหมือน
อุ้ยดังเลยโอ้แล้วลุงว่ายังไงบ้าง
ก็เหมือนก็เหมือน ก็ก็จะน่าจะไปทุกคนน่ะ
ไม่แล้วลุงว่ายังไง ลุงจะไปช่วยใช่ไหม
ก็ลุงก็บอกว่าก็จะไป
ลุงจะไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ลุงก็ต้องไปเหมือนกัน
โอ้ยถ้าลุงไปทีมงานเราก็ต้องไปสิโอ้โหไปช่วยยายสมรทำรั้ว
ใช่ ถ้าถ้างั้นอ่ะพี่อนุวัฒน์เขาไม่ผูกแขนให้นะ
อะ เดี๋ยว รั้วในความฝันของยายสมรจะทำรั้วแบบไหนเป็นแบบไหนอะรั้วน่ะ
เออเป็นแบบไหนอยากได้แบบไหน
ยายบอกว่า ถ้ามันไม่ได้อะไรมากก็ขอขอเหล็กสามเส้นก็พอ
เหล็กสามเส้น
ที่แบบตีตารางอ่ะนะตี
เหล็ก อ๋อ
ตีที่มันเปิดออกเปิดเข้าอะนะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกสแตนเลส
แค่ไม่ให้วัวมันเข้าสแตนเลส
เขาเรียกสแตนเลสเขาเรียกสแตนเลส
เออถ้าอย่างนี้สแตนเลสมันก็จะจะดีตรงที่มัน
แต่หน้าที่เหล็กสี่เหลี่ยมนะแม่
โอ
ทน
เหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะนะ
้ จ้า
เอาเหล็กกล่อง
เส้นเล็กๆอ่ะ
โอ
เขาเรียกเหล็ก้เหล็กอะไร
สองนิ้วอ่ะ
ยายสมรจะเอาคุณดังไปให้ได้เลยครับพี่น้อง
แก แกก็เลยบอกว่า
เขาเรียกเหล็กอะไรฮะ เหล็ก
เหล็ก
ฮะ
ไอ้นั่นอะ
กล่องอ่ะเขาเรียกเหล็ก
อ๋อเหล็ก
รอโล่มาก่อน
กล่อง
เหล็กกล่องเหล็กกล่อง
รอโล่มา
ใช่เขาเรียกเหล็กกล่อง
เออเออ
เขาเรียกเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ
อื ม
ที่ที่ไม่ต้องเส้นใหญ่มากนะ
เออ จ้ะ
ยายคิดไว้แบบนั้น แต่เพิ่นจะเพิ่นก็เลยบอกว่า ยายไม่ต้องพูดอะไร ให้ไปถึงให้คุณลุงออกแบบเอง ให้คุณลุงจัดการเองพี่อนุวัฒน์บอก
นา น โอ้โหดีใจกับยายสมอนลุงพลจะบุกบ้านยายสมอนแล้วค่ะพี่น้อง
เอ่อ แต่แต่ยายก็ไม่รู้
ลุงพลจะบุกบ้านยายสมอน
หัวข้อนี้ครับพี่น้อง
ก็ ก็เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวเพิ่นให้ลุงไปเห็นก่อนว่าจะทำแบบไหนพี่อนุวัฒน์ว่าอย่างนี้ว่า
โอ้ดีใจดีใจกับยายสมอนด้วย ค่ะ
อืม
จะทำแบบไหน
อืม
แต่ยายน่ะไม่รู้หรอกความคิดของยายก็ไม่อยากให้เปลืองเงินยายก็คิดแค่ของยายแค่นั้น
อืม
ก็น่าจะทำแบบ อันนั่นแหละเหล็กเหล็กเหล็กปล่อง
นั่นแหละ อืม
กล่องแล้วก็เปิด
สามอัน
อ่า
ออกอย่างนี้นะนะ
เออ
เออ
อย่าให้วัวมัน
ไม่หมาย
แล้วก็
เข้าไปเฉ
ถึงว่าทำ
ทาสีเอา
ย
หมายถึงว่าทำทิ้งท้ายยายสมอน
ๆนะ
ทาสียายชอบสีอะไร
สีอะไรก็ได้สีเขียวสีฟ้าสีแดงได้
หยอกหยอกเลย FC ลุง
ไม่
ลุง
หมด
คนเราชอบสีเดียวสิอย่าไปชอบหลายสี
ลุงลุงแกชอบหยอกยายสมอน
สีสีประตูนั่นเหรอ
อืม
เออ สีอะไร
อืม
สีเงินก็ได้
โอ้สีเงินบ่เฮ้ย
สีเงิน มันมีด้วยเหรอสีเงิน
ก็มีสีสีตะกั่ว
สีตะกัว
อ๋อสีตะกั่ว
เออ สีตะกั่วไง ไม่ให้สนิมมันลง
เออ อ่ะ
ไอ้ชายมานี่แป๊บหนึ่งเร็วเร็ว
แล้วเมื่อ แล้วแล้วเมื่อกี้
ถามแป๊บเดียว
แล้วเมื่อกี้เราได้ได้ข่าวว่ายายสมอน
จะบอกนะว่า
ทำอะไรเนาะอนุโมทนาบุญสาธุอ่ะ
ช่วงยายสมอนไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
นะ
ไม่เข้าไปหายายสมอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
ไม่
ถามเรื่องประตูรั้วทำบ้านยายสมอนเนี่ย
ประตูรั้วนะ ก็
เออ
เขา
ลุงจะพา
เขาจะทำประตู
ใช้เหล็กอะไร
ไปทำไง
รั้ว
ทำประตูรั้วน่ะ
ไอ้ชัยก็ไม่ไปเหรอ
ลุงพลเขาจะบุกบ้านยายสมอนนะเนี่ย
ผมไม่ไปอ่ะ
โอ้ก็เจ้า
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่อยากไปอ่ะเพราะผมไปแล้วผมนอนไม่หลับอ่ะ
ช่างอ่ะ โอ
ทำไมอ่ะ
เกิดผมนอ้นนอนแล้วตื่นมาผมตาค้างอ่ะ
เป็นนายช่างต้อง ต้องไปด้วย
ช่างต้องไปขโมยจูไป
มาทำ
เอา
ทำ
ประตูรั้วให้ยาย
ช่างช่าง
ผมไม่มี
สมอน
ช่างช่างเข้าหน่อยเช่าหน่อย
นะน้ำมันออกให้ผมอ่ะ
เหล็ก
เออเข้าเฟรมหน่อย
เออเดี๋ยว
อะไร
เข้าเฟรม
พี่จะต้องคุยกับพี่อนุวัฒน์
เออ
เขาเรียก
เอ
อันนั้น
เหล็กอะไรที่ทำประตูรั้วน่ะเหล็ก
อ
อ่ากล่องกล่อง
อะไร
เออ
สี่เหลี่ยมน่ะเขาเรียกกล่องเนาะเรียกกล่องใช่ไหม
เหล็กกล่องอะ เหล็กกล่อง
เหล็กกล่อง
สี่เหลี่ยม นั่นน่ะ
เหล็กกล่องกลมไนท์
สามเส้น
เออ นั่นแหละ ยายความคิดของยายนะ
ก็
เออเออ
แต่แต่พี่อนุวัฒน์บอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
เออเออ
ให้ลุงไปเห็นก่อนว่าจะทำแบบไหนออกแบบแบบไหน
อืม ใช่มันมีได้หลายแบบ
เออ
ลุงก็เลยพี่อนุวัฒน์ก็เลยบอกว่ายายอย่าเพิ่งคิดอะไรกับแบบนั้น
อืม
เออเออ
ก็เราความคิดของเรามันประหยัดมันถูก
ต้องต้องให้ลุงไปดูก่อนแล้ว
ใช่
แล้วแล้วไปคุยหน้างานว่าเออ
อืม สุดปลื้มเลยน้ำ
เออว่าจะ
จะทำแบบนี้แบบ
ยายสมอน
ทำแบบ
อ่
นี้
น้ำตา
นี้จะ
า
ไหลเลยนะลุง
ทำแบบไหน
ใช่ต้องให้
บอกว่าจะไป
ยาย
ลุงไปถึงก่อน
ช่วยนะคะ
ก็
บ้านยายสมอนนะ
เพราะว่ายาย
อุ้ย
ซื้อไม้ไผ่มากั้นจนมันผุแล้วผุอีก
ดีแล้วไม่ภายนั่นแหละดีแล้วธรรมชาติ
มันผุหมดแล้ว
โอ้โห
อืม
ยายสมอนน้ำตาไหลเลย
มันผุหมดแล้ว
หรือไม่มีอีกวิธีหนึ่งนะ
พี่น้อง
ถ้าไม่อยาก
แกซึ้งเลยดูดิ
ไม่อยากเสียเงินค่าช่างเอ้ยไม่อยากเสียเงินค่าอุปกรณ์แต่แค่เสียเงินค่าช่าง
ดูยายสมอนน้ำตาไหลจริงนะดู แกดีใจ
อืม
เห็นบ้านเสือไหม
มากเลย วันนี้แกได้คุยกับลุงกับป้าแล้ว
กลางกลาง
โว้ยเพะ
กลางคืนเสือหลับ ไปเอาไฟเบอร์ไปตัด เอามาใส่บ้านแม่สมอน
อ่ะ
เสียเฉพาะค่า
ไอ้รั้วหน้าบ้านเขา มันไม่ใช่ของเขา
โอเคนะสำหรับคลิปนี้
มันเป็นส
มันของ
ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วย
ไม่เป็นไรก็บ้านเสือนั่นแหละ
บ้านอยู่ใกล้กันไหมกับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวจะออกค่าสีให้
โอ้ย
อ่ะ
นะ
เออออกค่าสี
ห่างกัน
อ่าเราได้คลิปแล้วเราได้คลิปแล้ว
ห่างที่สามสิบกว่ากิโล
เหรอเอ้า
ใครจะไปแบกไปเล่า
เอาไม่ได้อยู่
อยู่ห่างกันไหม
ไม่ได้อยู่ติดกับ
ไม่
จ๊ะ
คนละ
ห่างกันคนละหมู่บ้านคนละ
คนละหมู่บ้านเหรอ อ้าวเหรอ
คนละอำเภอคนละ
อำเภอ
ผมน่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อำเภอ
ไม
นะ
ไม่คนละอำเภอเลย
่ไม่ไม่ได้อยู่เดียวกัน
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
โอ้ถึงว่าดิเสือไม่อยากอยู่ใกล้นี่เอง
ที่รับชมเสื้อพาไปนะคร
ห่างักันคนละ
บ
ไม่
มึนลุงป้าบอกว่าป้าปวดหัวมึน
อยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละ
แต่แรกนะพี่เสือว่าจะจะไปอยู่ใกล้ๆแม่สมอนนั่นแหละ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่แอดใช่อยู่อยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละหมู่บ้าน
คนละอำเภอ
อุ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เขาอยู่จอมพระยายอยู่สีขอแม่อยู่สี
ดีแล้วดีแล้วดีดีที่เสือไปอยู่ไกลนะ
ของคอยนะอยู่ในเมือง
ถ้าเสืออยู่ใกล้เสือบอกโอ้ยรับรองต้องกินยาไมเกรน
อยู่ห้า YouTube สุรินทร์เนี่ยอยู่ห้าอำเภอคนละคนละอำเภอหมดเลย
แล้ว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 
ปาด
เป็นญาติกันไหมเสือ
ฮะ
เป็นญาติกันไหม
คนละอำเภอ
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ได้เป็นญาติ
ไม่ได้เป็นญาติ
แต่ว่า
เป็นแค่เป็น
เป็นคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนกันแบบ
ยายก็เป็น
เป็น FC
เราเรานี่บอก
ยายเป็น FC เขา
เมื่อก่อนเขาเป็น FC ดูทุกวันน่ะคอมเมนต์มาทุกวันฝากช่อง
อ๋อ เป็น FC เสือ
ยายเป็น FC
สมรชาแนลด้วยค่ะ
อ๋อเขาเป็น FC เสือ
อย่าพาไป
เออฝากช่องยายสมรชาแนลด้วยนะคะมาก่อน
ปากช่องทุกวันเลย
แล้วก็เป็น FC แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน
พอพอบอกว่าเขาอยู่จังหวัดสุรินทร์ยายก็เลยเป็น FC ยายมาขอฝากช่องกับเขาทุกวัน
มาฝากช่องทุกวันมาก่อน
เห็นเขาขยันแบบว่า โอ้คนบ้านเดียวกัน น่าจะช่วยกันได้ น่าจะช่วยเราได้ เราไม่รู้หนังสือความคิดของยายนะคะ
ฝากช่องทุกวันก็เลยมาใกล้ชิดสนิทสนม.
ฝาก